สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้กับคุณครูโอปอกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะพี่หมีแบงค์
สวัสดีครับ
วันนี้คุณครูโอปอพาเด็กๆลงมาอยู่ที่ใต้ท้องทะเลลึกกันเลยนะคะ เด็กๆสังเกตอยู่ไหมคะว่าคุณครูโอปอกำลังเหยียบพื้นอะไรอยู่ พี่หมีแบงค์รู้ไหมคะ
พื้นทรายครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ พื้นที่คุณครูโอปอเหยียบอยู่นี้ก็คือพื้นทรายนั่นเองค่ะ คำว่าทรายมีใครรู้บ้างไหมนะว่าสะกดด้วยตัวอะไร พี่หมีแบงค์รู้ไหมคะ
ยอยักษ์ครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ สะกดด้วยตัวยอยักษ์นั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูโอปอจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวสะกดที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ นั่นก็คือมาตราเกยนั่นเองค่ะ พร้อมไปเรียนรู้กับคุณครูโอปอหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ไปกันเลยค่ะ มาตราเกยหรือแม่เกยคือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว มีพยัญชนะต้น มีสระ และมีตัวสะกดยอยักษ์นะคะ เรามาดูตัวอย่างคำแม่เกยกันค่ะ กาย ก อายอ กาย อ่านว่ากาย ซึ่งแปลว่าร่างกายนั่นเองค่ะ เฉย ฉอ เอ ยอ เฉย อ่านว่าเฉยหรือการนิ่งเฉยนั่นเองค่ะ คำว่าสวย สอ อัว ยอ สวย อ่านว่าสวย คอย คอ อ ยอ คอย อ่านว่าคอย คือการรอคอยนะคะ ตัวอย่างคำในแม่เกยที่เราได้นั้นมีคำว่ากาย เฉย สวย คอย นักเรียนดูนะคะ มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเหมือนกันทุกตัวเลยค่ะ ต่อไปนะคะครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำนะคะ เป็นชุดกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาไทยหน้า 41 ถึงหน้า 47 ไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของกิจกรรมที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในมาตราเกย ให้สัมพันธ์กับภาพที่โยงเส้นนะคะ นักเรียนดูรูปแรกนะคะ เขาให้รูปกระต่ายมาแล้วโยงเส้นมาที่ช่องนี้นักเรียนก็ต้องตอบในช่องนี้นะคะ รูปนี้คือรูปกระต่าย นักเรียนก็เขียนคำว่า กระต่ายได้เลยค่ะ ตัวเต็มบรรทัดนะคะ ต่อมา หัวข้อที่2นะคะให้นักเรียนทายปริศนาคำทายต่อไปนี้แล้วเขียนคำที่อยู่ในมาตราเกย ข้อ1อะไรเอ่ยตัวกัจจิริดอวดฤทธิ์กับพระจันทร์ตัวอะไรคะ คำตอบก็คือหิ่งห้อยนั่นเองค่ะ ที่เหลือนักเรียนก็ทำเองนะคะต่อไปหัวข้อที่3ให้นักเรียนเติมคำในมาตราเกยในสำนวนต่อไปนี้สายฝนจุดจุดจุดสายฝนอะไร สายฝนโปรยปลายโปรยปรโอยโปรยปร อายปลาย ที่เหลือนักเรียนก็ไปทำเองนะคะ ข้อที่4ให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดก็คัดลายมือได้เลยค่ะ ในหัวข้อที่5นี้นะคะเขาให้นักเรียนดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเติมคำที่อยู่ในมาตราเกยเขาให้เหตุการณ์ที่1มาก็คือรูปที่1รูปที่2รูปที่3และรูปที่4นะคะในรูปที่1จะเห็นเด็ก1คนเนี่ยค่ะกำลังจะข้ามถนนแต่ยังข้ามไม่ได้เพราะว่ารูปที่2ทำไม รถวิ่งกันเต็มถนนเลย รูปที่3นี้เด็กคนนี้ก็เลยเดินขึ้นสะพานลอยและรูปที่4นี้เด็กก็กำลังเดินลงสะพานลอยนั่นเองค่ะ มาเติมกันเลยนะคะ เด็กชายต้นเดินกลับจากโรงเรียนเขากำลังจะเดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมีรถแล่นสวนกันไปมาตลอดเวลาเขามองหาทางม้า ม้าอะไรเอ่ยม้าลายนั่นเองค่ะ บนถนนแต่ไม่พบเขาตัดสินใจไปข้ามถนนที่ไหนคะในรูปที่3สะพานลอยสะพานลอยเด็กๆก็เขียนเลยนะคะเขียนตามครูได้เลยค่ะสะพานลอย เด็กชายต้นจึงข้ามถนนอย่างปลอดภัย ไม่มีอันตราย แบบนี้นะคะสังเกตนะคะในทุกคำตอบจะ เป็นแม่เกรยแม่เกรยทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะในเหตุการณ์ที่2นะคะนักเรียนดูนะคะเขาจะให้รูปมาว่าเหตุการณ์ที่1ก็คือมีคนถือตะกร้าผักรูปที่2เด็กชน คนถือตะกร้าผักรูปที่3ก็ทำไมผักร่วงกระจก ตกพื้นรูปที่4ก็ทำไมคะเด็กๆช่วยกันเก็บผักนะคะมาดูกันเลยค่ะ ยายอิ่มเก็บผักบุ้งใส่กระจาดนำมาขายที่ตลาดยายเดินกระย่องกระแย่งเด็กๆกำลังเล่นขี่ม้าก้าน กล้วยนั่นเองค่ะ ไม่ทันมองจึงวิ่งชนคุณยายผักบุ้งหล่นกระจัด กระอะไรต่อไปกระจาย กระจัดกระจายนะคะ เด็กๆรีบเข้ามา ช่วย เก็บผักบุ้งและไหว้ขอโทษยายอิ่มใจดีให้ อภัยนั่นเองค่ะ ให้อภัยแล้วไม่กดเด็กๆนะคะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดทุกคำเลยค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของข้อ 6 ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้มาตราเกย มาตราเกยคือลักษณะคำที่มียอยักษ์ เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ แล้วก็นักเรียนก็เขียนตัวอย่างคำเลือกมา2คำนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัด10ข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยที่หลังนะคะ สวัสดีค่ะ